ถ้าถามว่าการผจญภัยในธรรมชาติที่ไหนที่สนุกครบรสที่สุด ที่เราได้ทั้งนั่งรถโฟร์วิล เดินป่า ปีนหิน สาวเชือก และจุดกระโดดน้ำวัดใจ คำตอบก็คือ ลำคลองงู อุทยานแห่งชาติที่เปิดให้เราเที่ยวได้แค่ปีละ 2 เดือนเท่านั้น ทำให้เป็นที่แย่งชิงและเลื่องลือในการจองยากมาก ใครเป็นสาย adventure ต้องอยากมาลองสัมผัสด้วยตัวเองสักครั้ง กับถ้ำหินปูนขนาดใหญ่ที่มีน้ำใสๆไหลผ่าน และจุดกระโดดน้ำสูง 3 เมตร ใครไหวตามมาสนุกกันเลยที่ อุทยานแห่งชาติลำคลองงู กาญจนบุรี
ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่อุทยานแห่งชาติลำคลองงูกันแล้วนะคะ เราขับรถออกจากกรุงเทพมาประมาณ 4 ทุ่มก็มาถึง ตรงอุทยานประมาณตี 4แล้วก็นอนพักกันก่อน ตอนนี้ก็ประมาณ 6 โมงกว่าอาบน้ำเปลี่ยนชุดแต่งตัวเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาข้าวกิน เตรียมพร้อมไป เดินกันค่ะ นี่ อุทยานแห่งชาติ ลำคลองงูถ้ำหินและนกนางแอ่น เช้านี้อากาศดีมาก 19 องศาก็จะมีความเย็นหน่อยๆ แล้วก็ตรงนี้หมอกฟุ้งดีมาก มีหมอกฟุ้งๆตามตัว น่าจะเพราะว่าวันที่เรามา มีฝนตกปรอยๆพอดีนะ ไปจ้า ไปกินข้าวกันเถอะ ถึงแล้วตรงนี้ก็จะเป็น ร้านค้าสวัสดิการ ค่ะ ต้มจืดแกงผัดผัก คลุกข้าวอันนี้ค่ะ ผัดชาหมู โอเค ขอบคุณค่ะ โอเคแล้วนะคะ อันนี้อาหาร 3 อย่าง 3 อย่างนี้ 55 บาท
ที่นี่เขาก็จะเป็นข้าวแกงที่บุฟเฟ่ข้าวนะคะ ใครมาเช้าๆก็ไม่ต้องกลัวที่จะไม่มีของกินเลย ขนมกาแฟโอวัลตินมีครบ กินข้าวเสร็จแล้วเราก็จะมาฟังเจ้าหน้าที่บรรยายถึงการท่องเที่ยวของเราวันนี้เล็กน้อยนะคะ
เพราะการเดินเท้า3 กิโลเมตร ขึ้นเขาซาโลครึ่ง ลงเขาอีกโลครึ่ง ที่เหลือลงน้ำบ้างขึ้นบกบ้างนะครับ ตามสภาพเส้นทางไปกับเส้นทางกลับคนละเส้นทางขากลับ500 เมตรถึงรถ นะครับ เส้นทางน้ำซะส่วนมากนะครับ เพราะฉะนั้นการเตรียมตัวของเราวันนี้ เราต้องเริ่มต้นตั้งแต่เสื้อผ้าหน้าผมเลยนะครับ ปัดคิ้วกับทาอายแชโดว์ไปด้วยนะครับ เดี๋ยวไม่ชัด เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ เพราะว่ามันเป็นการท่องเที่ยวแบบครบหมดนะครับ มันครึ่งวันก็จริง เดินป่าล่องแก่งปีนเขา วันนี้คุณเจอหมด สภาพร่างกายคุณต้องพร้อมนะครับ ท่านที่ใส่กางเกงขาสั้น ถ้ามีกางเกงเปลี่ยนนะ ผมแนะนำให้เปลี่ยน ถ้าเกิดว่าคุณไม่เปลี่ยนก็ไม่เป็นไร แต่คุณต้องพร้อมปะทะ เพราะว่าหินใต้น้ำเยอะ เส้นทางลื่น และสิ่งที่คุณต้องเจออีกอย่างหนึ่งข้างล่าง แมลง กับพวกผึ้งเป็นหลัก ถ้ามียาหมองมีอะไรก็ติดไป ถ้าไม่มี เรียกหาจากมัคคุเทศก์พวกนี้ครับ น้องๆพวกนี้เขาจะมีติดไป นะครับ
ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 8:30 นะคะ เรากำลังจะเริ่มออกเดินทางกันแล้ว เดี๋ยวเราจะต้องนั่งรถกระบะคันนี้นะ ไปที่จุดเริ่มเดิน อยากนั่งหลัง
ประมาณ 3 กิโล
3 กิโล
3 กิโลจากจุดที่เรามาใช่ไหม
อ๋อ โอ้ยเย็น โอ้ยสวยอ่ะ มีอะไรข้างหน้า
สิ่งทำได้อยู่
คันหน้าไปไม่ได้สองล้อ
ขับสองมันไหวไง
อ๋อ เฮ้ยมันลาดมากเลยอ่ะ ว้าว โอ้ย เย้ถึงแล้วก็เรานั่งรถมาประมาณ 20 นาทีนะคะ 8:40 นะคะ เริ่มออกเดินทางไปเสาหิน เอ้ย ถ้ำนกนางแอ่นกัน ไปเลย ทางแรกก็คือเริ่ม ลงแล้ว ที่นี่เขาก็จะมีมัคคุเทศก์ให้กลุ่มละ 3 คนนะ อันนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
18
โอ้ ยังเด็กอยู่เลย
เพิ่งมาสมัคร
เขาให้เป็นมัคคุเทศก์ได้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ
15ขึ้น
15 โอ้ แล้วก็ลง แล้วก็ขึ้น แล้วก็ลง ตรงนี้มีอะไร มีภูเขา
แล้วก็ต้นไม้
แล้วก็หมอกอยู่บนเขา แล้วก็นก สวย จุดชมวิวผานกนางแอ่น เฮ้ เดินมาสัก 10 นาที ก็จะถึงจุดชมวิวแล้ว
ใครจะให้ถ่ายรูปกลุ่มบอกได้นะครับ
เดินมาประมาณนี้ก็คือเหนื่อยแหละ นี่ข้างหลังจะเป็นแบบภูเขาหินปูน ลูกใหญ่ๆ สวยมาก มีคนรองเท้าโดนทำร้ายอีกแล้วเหรอ
โอเคครับเรียบร้อย
ขอบคุณค่ะ ผู้โดนทำร้าย
ต้องใส่ถุงเท้าอ่ะ
ช่องแคบขอดหิน อุ๊ยรองเท้าติดรู เหงื่อเริ่มมา โอ้ หินขั้นสูงอยู่ จุดนี้มีเชือกให้จับด้วย ก็จะชันเล็กน้อย เล็กน้อย <laughs> เชือกมันก็หย่อนจังนะ ฉันต้องไม่จับ เชือกมันก็จะยื้อกันอยู่อย่างนี้
ขึ้นได้ไหมครับพี่
ปึ๊บ ได้ค่ะโอเค
โอเคครับ
ขอบคุณครับ โอ้ เชือกก็ยาวอยู่ มีเหงื่อตรงนี้มีเหงื่อ สูงหน่อย
ใช่ไม่ต้องไปตัดครับจบเลย
หลังจากเป็นทาง ชันขึ้นหินมาตะกี้นะคะ ตอนนี้ก็เริ่ม ลาดลงแล้ว ก็ยังอยู่ใน สวนไผ่เหมือนเดิมและเริ่มมีแดดแล้วตอนนี้ แดดเริ่มมาแล้ว โอ้ตรงนี้ชันมาก หรือเราจะวิ่งดี จับได้นะคะ ขอบคุณค่ะ ที่นี่เขาช่วยเหลือดีมาก อุ้ย มีคนให้จับแล้วเดินง่ายเลย มีใครเคยจับแล้วลื่นไปด้วยกันไหมคะ
ไม่นะ
<laughs> เขาเดินกันกี่นาทีคะ
ไม่ถึงชั่วโมงนะ ปกติ 11 โมงเนี่ยเราก็ขึ้นจากถ้ำแล้ว
เดี๋ยวดูของเรา <laughs> ชิวๆไป เดินไม่ยากนะเดินไม่ยากที่นี่ตามมาค่ะ <laughs> เป็นทางลงและทางลง เอาคอนเทนต์สักหน่อยปะ
ล้มลงไป
เก่ง <laughs> ยังเรายังได้อยู่ ชิวไหมที่นี่
ชิว
อันนี้มีเชือกก็จะ ง่ายหน่อย หนึ่งมือกับถือกล้อง มีน้องจับเชือกไปให้ เชือกเราได้สิ้นสุดทางเลื่อนแล้ว แดดเริ่มมาแล้ว ทางก็ลงไปเรื่อยๆ ไต่หิน ไต่เชือกไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวเราก็ลอยน้ำขึ้นมา
ถ้าเรากลิ้งลงไป ช่างมืดมิดเหลือเกิน
ก็น่าจะมีใยแมงมุมอยู่ที่เราเกาะ
งั้นเราเกาะใยแมงมุมได้ไม่เป็นไรอย่าบอกนะว่านี่คือปากถ้ำแล้ว ในที่สุดเราก็ถึง ปากถ้ำแล้ว
คือถึงตรงนู้นนะครับ แนะนำให้ถ้ามีกล้องวิดีโออ่ะเรากด record ไว้ก่อน ตอนมันมืดๆอ่ะ เออ แล้วพอแสงมันเปลี่ยน แล้วมันจะไปโฟกัสข้างหลัง มันจะสว่างปุ๊บ แล้วมันก็จะไปโฟกัสข้างหลังแล้วแบบสวยเลย อืม
จุดถ่ายรูปแรกของเรานะคะ หน้า ทางเข้าถ้ำทะลุมิติ จะเป็นก้อนหินอันนี้ ผึ้งก็มี เล็กน้อยนะ ยังได้อยู่ น้ำมันตะไคร้ไล่ผึ้ง เอาซะหน่อย ปิดปากไว้ อืมอืม อืม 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 เฮ้ยความมืดมาแล้ว เขาบอกว่าตอนเดินให้เอามือ ปิดหูปิดหัวไว้ด้วยอ๋อมืดมากอ๋อมันเตี้ยด้วย โหมองไม่เห็นอะไรเลยครับ ไปทางไงเนี่ยแป๊บนึงนะ
เดินหน้าเลยครับพี่เดินมาตรงผมนี่ลุกได้แล้วครับพี่
จริงเหรอ
ระวังหัวด้วยนะครับเนี่ยพี่ตรงเนี้ย
เดินตามน้องไป ลงยังไงนี่
ทางลงปกติเลยครับพี่
อ๋อหัวมันสูงแล้ว โอ้โหเอ้ยเริ่มสว่างแล้ว สว่างแล้ว เรากำลังทะลุไปอีกหนึ่งมิติเย้ ว้าว หุยข้างในมันเริ่มเย็นแล้วอ่ะ โอ้ โห สวยมาก ถึงแล้วถ้ำนกนางแอ่น สวยมากสวยมาก เดินออกมาจากป้ายตะกี้นิดนึงนะเราก็จะเห็นน้ำตกแล้ว น้ำตกอยู่ข้างล่างเรา น้ำตกมาแล้ว ว้าว น้ำตกอันน้อยนิด เดี๋ยวจุดต่อไปเราจะเริ่มลุยน้ำกันแล้วนะคะต้อง สวมชูชีพให้แน่นหนา ไว้ก่อน ต้องรัดเป้านะทุกคนไม่งั้นเราจะลอยขึ้นมา กระเป๋ากันน้ำ อย่าลืมใส่ของแว่นนะทุกคนใครใส่แว่นอย่าลืมหาใส่ของแว่นอันนี้มาด้วย โอเค พร้อมลุย ไปจ้ะด่านต่อไป
ค่อยๆนะคะระวังลื่นระวัง
ระวังลื่นครับไม่ต้องรีบ
ตรงนี้เดินยากนิดหน่อยแต่ก็ สุดขาไปพี่ ทางน่ากลัวอยู่นะเนี่ย ผึ้งเยอะมาก เป็นดอกไม้ดอกหนึ่งแล้วตอนนี้
มันกัน
<laughs> ด้วย โอเค ร่องรอยอารยธรรมที่ขา อยู่ๆเหมือนได้เป็นผาหิน แล้วก็ปีนผาหินตอนใส่เสื้อชูชีพไปอีก เพิ่มความลำบาก
พี่ปัดเอาครับไม่เอา ลมพี่ใช้ลมครับใช้ลม ใช้ลมพี่ใช้ลม
ทุกคนกำลังบกสะบัดมือให้ผึ้ง
เป่าได้ครับเป่าได้แต่ตีมันครับ พี่ยืนเลยครับยืน
มาแล้ว โอ้โหทางตรงนี้ แคบมาก
ค่อยมาพี่
อะไรดี ขออนุญาตพี่จะล่วงไหม
ไม่โยนเข้าขาก่อน
<laughs> โยน GoPro แบบในคลิปอะ
ว้าวถึงแล้ว
นะหนูไปโดนเลย ไม่มีที่ดึง
สู้สู้
ก็ดูยากเหมือนกันเนี่ย
โอ้ยมันดูสูงนะ
เอามาเลยครับเอามาเลยค่อยมา เก๋เก๋
ว้าย สูงอ่ะ เก็บเราด้วยนะ เราต้องดีดตัวออกไปแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ ไปยังไงอะ เอาหัวจิ้มเลยได้ไหม ฮะ
กระโดดนะกระโดด
กระโดด ทีเดียวโบไม่เป็นไร
เป็นกบอะครับพี่กระโดดเป็นกบ
โบทีเดียว รองเท้าจะหลุดเย็นมาก น้ำเย็นมาก
พึ่งตอดตรงหน้าผากเนี่ย
พึ่งต่อหน้าผาก มองไม่เห็นอะไร ไหลแล้ว
ทำไงให้ยืนตรงๆได้เนี่ย
โอ้ยน้ำเย็นมากเลย
โอ้น้ำเย็นมาก
สนุกอ่ะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเข้าผมเข้าผมโอ้ยอย่าผึงอย่าผึง
ใช่ใช่มันตื้นมันตื้น
ชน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  โอ้ยน้ำไหลแรงมาก
น้ำไหลแรงจริง
โอ้ย
พี่บอยืนอะไรเอาเลยวะ
เฮ้ยมันไหลได้อยู่ เฮ้ย เบรกไม่อยู่ แบงค์แบงค์เฮ้ยยืนก็จะไม่อยู่มา
นี่
ไหลต่อได้ไหมไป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 
จะพูดนะ
มันไอ้นี่แล้วนะมันตื้นมากเลยนะ
เฮ้ยตูดคูดเลยโทษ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 
โบอยาก
เฮ้ยตูดคูดไปเรื่อยๆเลย ชนแล้วชน โยนกระตก โอ้ โอ้ อะเกี่ยวหัว สนุก
สนุกอะแต่กลัวตอนกระโดดนี่แหละ
แล้วมันล่มดีอ่ะมันเป็นแบบเขาล้อมรอบไม่มีแดดแต่มีผึ้ง ไม่เดินแล้วเว้ย
ขี้เกียจเดินแล้วเว้ย
ไปต่อ ว้าวว้าว ไหลแรงมาก ขาจะสู้ขาจะสู้ขาจะสู้ โอ้น้ำแรงมาก ตัวปิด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  ขอบคุณค่ะ ว้าวว้าว น้องเขามาช่วยไวมากกับตัวผิน แล้วเราก็ลอยน้ำไปเรื่อยๆ
ใครว่ายน้ำไม่เป็นนี่มั้งครับ เดี๋ยวพี่เกาะขึ้นมาครับ ข้างหลังไปนะครับแล้วผม
โอเค
ลากขึ้นไป
เราหันหลังแล้วเราก็เกาะเพื่อนเหรอ
อ๋อแล้วเขาก็ลากเรา
อ๋อเล่นเป็น
อ๋อเราก็คือเกาะกันต่อต่อกัน
ใช่ครับ
มีใครมาเกาะต่อไหมคะ
โอ้เราขาไม่ถึงจ้า
เอ้ยลึกลึกลึก
บอกเลยขาไม่ถึงนะจ้า
พี่กินจ้าโขเข้าเชือกจ้า เอ้ย มันสวยอยู่นะมันมองข้างบนอ๋อ ข้างบนสวย มันสวยแต่มันสวยส่วนคนลากเรานี่คือเหนื่อยแล้ว
รถไฟน่าจะไปไม่รอด
ลากไม่ไป
ไม่ล้างไม่ไป
ทำตัวเบาๆ
สีหน้าของความสุขทุกคนเป็นงี้
ดูคนลากก่อนสีหน้าของคนลากลากไม่ไปแล้ว
ตัวล่างเหมือนไปคนเดียวเมื่อกี้
ก็คือจะคว้าคอแทน แค่เราใหญ่เกินไป
แพใหญ่มากเอายืนได้แล้วยืนได้แล้ว
เอา
รถไฟไม่ปลอดภัยนะ
รถไฟลากไม่ไป แต่ว่าใครไม่ต่อรถไฟเขาก็จะมีเชือกให้ตรงนี้ โอ้ อันนี้ก็เป็นอีกถ้ำหนึ่งโอ้ใหญ่มากสวยสวยสวย ทุกคน น้ำข้างหลังตอนนี้ แรงมากเฮ้ย น้ำแรงมากตรงนี้
เกาะเชือกไว้นะครับ
เกาะเชือกไว้ ตรงนี้น้ำแรงต้องระมัดระวังนะคะ ว้าว ไปเลย
ระวังระวังระวัง เดี๋ยวนะ ตรงนั้นไหม หย่อนค่อยๆหย่อนขาลงแล้วไปหาพี่นะเราอยู่บนหิน
น้ำเข้าเต็มกระเป๋าเลย
ใช่เหรอ
น้ำเต็มกระเป๋าเลย ปากมันหลุดแล้วอะว่าแล้วทำไมกระเป๋าหนัก โอ้ <laughs> มันมีหัวน้ำกระเป๋ามันเลยปิดไม่สนิท ส่งมือมาให้ฉัน ได้ไหม ฮึบ นี่มันกระเป๋าเก็บน้ำไว้กิน ว่าใช่กระเป๋ากันน้ำแล้ว กระเป๋าเก็บน้ำ มือถือเรียบร้อย ทดสอบฟีเจอร์ ทดสอบฟีเจอร์ไม่ work แล้วไม่เพราะว่าขวดน้ำมันสูงเลยพับกระเป๋าได้น้อยโทษขวดน้ำอีกกระเป๋ามันดีกระเป๋ามันดีหรือจะให้เขาไปก่อนเอ้ยเบาลูก
มันเดินได้
เอาเหรอ เอาไปดีครับ ว้าว ตะกี้ขึ้นไปถ่ายบนก้อนหินมาน่ากลัวมาก สูงอยู่นะสูงมากแต่ว่าก็ สวยมากพอมาถึงในถ้ำรู้เลยว่าควรใส่ขายาวมานะทุกคนทุกคนควรใส่ขายาวมาเพราะว่าเดินปีนป่ายเขาแบบ ก้อนหินนะปีนก้อนหินเยอะมากไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะขูดเป็นแผลนะแล้วก็อย่าลืมใส่รองเท้าหุ้มส้นมาด้วย รองเท้าอันนี้ก็ดีอยู่นะกันลื่นได้ดีมากไม่ลื่นเลยแต่ว่า กัดใช้ได้อยู่ เย้ทะลุมาอีก เวิ้งว้างอันไกลโพ้น ตอนนี้เราก็ต้องเดิน <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ ได้คอนเทนต์ไปหนึ่งแมตช์ ตอนนี้เราก็ต้องเดินลัดเลาะ หิน เพื่อไปยังถ้ำเอเลี่ยนต่อนะ ถึงจุดไต่เชือกลงอีกแล้ว
ไม่เยี่ยมนะ
มันสูงมาก
ไม่โดด ไม่โดดดีกว่า
เดี๋ยวเราจะเดินตาม
ข้างล่างมีสมบัติครับใครงมได้ก็เอา
ตอนนี้เราก็มาถึงถ้ำเอเลี่ยนกันแล้วนะ
มันจะมีเป็นแบบหัวแล้วก็เหมือนตัวแล้วก็หันหน้าเข้ากำแพง
หัวกะโหลกที่เหมือนเอเลี่ยน แล้วก็จุดวัดใจในการกระโดดน้ำซึ่งเราไม่ไปนะคะ เดี๋ยวเราจะลงทางนี้เพื่อลงไปข้างล่าง เพราะว่าตรงนี้สูงมาก ไม่กล้ากระโดดจริงๆ ไปเดี๋ยวเดินลงไปข้างล่าง ทางลงตรงนี้ก็คือ ชันมาก เราจะค่อยๆไถลงไปนะคะ เสียงดังมาก ทางกลับของเราก็เป็น ปีนเชือกรัวๆเหมือนเดิมนะคะ โอ้เจอเพื่อนแล้ว หมดแรง โอเค ตอนนี้เราก็กลับมาร่างปกตินะคะ มาอยู่ที่อุทยานแล้วอาบน้ำแต่งตัวกันเรียบร้อย ก็ตะกี้ขาตอนจะเดินขึ้น แบต GoPro หมดก็เลยไม่ค่อยได้เก็บภาพ footage ตอนเดินขึ้นเท่าไหร่เนอะ สรุปสั้นๆของที่นี่ก็คือ ทางเดินเขาไปถ้ำเดินไม่ยากนะ เดินง่ายๆ ชิลๆเลย ใช่ แต่ว่าตรงในถ้ำอ่ะก็คือเดินค่อนข้างลำบากนิดนึง จะต้องไต่หินปีนหิน ก็แนะนำให้ใครที่จะมาก็ใส่กางเกงขายาวดีกว่า แล้วก็ดูพวกรองเท้ารัดส้นรองเท้ากันลื่นไว้ ส่วนขากลับก็คือเหมือนตัวเราค่อนข้างเปียกพอเดินขึ้น ขากลับก็จะเดินยากกว่าขามานิดนึงนะ มันจะมีความลื่นจากน้ำที่อยู่ในตัวเราที่หยดลงไปที่พื้นก็จะลื่นๆหน่อย ที่เนี่ยสตาฟเขาช่วยเหลือเราดีมาก เขาดูแลดีมาก ทริปนี้เราก็ไม่ได้จองอุทยานกันเองนะคะ เรามากับโกโก้ทริปก็สะดวกสบายดี เขาก็จะจัดเตรียมจองไว้ให้ เพราะที่เนี่ยเป็นอุทยานที่ขึ้นชื่อว่าจองยากอยู่เหมือนกัน โทรติดยากมากนะ นี้โบจ่ายไป 2,790 นะคะ เขาก็จะมีรถรับส่งเราตั้งแต่กทม.มาถึงกาญจนบุรีเลย โอเค เดี๋ยวเราไปกินข้าวเที่ยงกันก่อน ทุกคนอย่าลืมเอาสมุด อุทยานมาแต้มด้วยนะ มาแต้มด้วยนะ อย่าลืมนะ เราจะต้องสู้พี่จองกับพี่คันเล้ง ให้เขาแซงเราไว้ได้ อยากให้เขาแซงเราไปได้ แต่คือตอนนี้ได้อยู่ไม่กี่หน้าเอง